ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูสลัดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาว ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทรัตนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่ช่องสีดำนะครับ เป็นประจำนะฮะก็จะเป็นการไลฟ์ดูดวงฟรีเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สแกนนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ช่วยกดนะครับ ติดตามให้อาจารย์หน่อยนะครับนะเผื่อเวลาอาจารย์ไลฟ์สดปุ๊บก็จะเด้งนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาดูนะครับ ดวงฟรีกันนะครับนะท่านใดสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ นะครับเข้าไปที่ช่องดำนะครับ กดเข้าไปครับ ปึ้งนะครับ มันจะเข้าหน้าจออย่างนี้เนาะไปที่แชร์โปรไฟล์เห็นไหมครับ กดไปที่แชร์โปรไฟล์แล้วจะมีอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนะกดเข้าไปอย่างนี้เลยปึ๊บ เนี่ยแล้วก็สแกนอย่างนี้นะครับปึ๊บมันก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ ราศีเมถุนนะฮะจะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระพุธเราจะเรียกว่าตนุนะครับ ที่แปลว่าตัวเรา ถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านจะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวพระพุธนะครับไปสถิตดีนะครับ เจอดาวคู่มิตรนะครับ ก็จะเฮงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอดาวคู่ศัตรูอันนี้ก็จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะครับ เราจะเรียกว่าภพพันธุนะฮะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ความสุขในบ้านความสุขในครอบครัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวพระพุธเดินดีมาก นะตนุคือเราก่อน ตัวเราเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยในวิชาโหราเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระ กระดุมพระคืออะไรกระดุมพระแปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการเงินการทองนะครับ ก็คือภพนี้แหละกระดุมพระแสดงว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็แสดงว่าเรานะครับจะเข้าไป ข้องแวะนะครับ เกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองเกี่ยวเรื่องของรายได้เกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์ในลักษณะต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าตอนนี้ คุณมีโครงการอะไรนะครับ ที่เกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนหลักทรัพย์ที่เราเรียกว่าพันธุ พันธุไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็แสดงว่าหลักทรัพย์มีราคาบ้านรถ นะครับ ที่ดินสามารถแปรสภาพนะครับ จะซื้อก็ได้จะเช่าก็ได้จะเก็งกำไรก็ได้นะถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์เลยแปลว่าความสบายใจ เราก็มีเกณฑ์นะครับที่จะสบายใจเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านนะครับ เกี่ยวเรื่องของครอบครัวในลักษณะต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าพันธุเนี่ยยังหมายถึงว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราด้วย นะครับสิ่งแวดล้อมอยู่ในเรือนกระดุมพระก็แสดงว่าอาจจะมีเรื่องที่เรารู้สึกสบายอกสบายใจอ่าในหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีและที่สำคัญ ดาวพระพุธเนี่ยนะครับท่านเป็นธาตุน้ำท่านอยู่ในราศีกรกฎก็เป็นธาตุน้ำนะในเมื่อน้ำอยู่กับน้ำก็แสดงว่าปรับตัวได้ง่ายนะครับทำอะไรยังไงมันจะเน้นในเรื่องของความสบายใจเป็นหลักและที่สำคัญไปอยู่ในเรือนของพระจันทร์ ซึ่งพระจันทร์กับดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันอ่านะครับนะ ก็เลยส่งผลนะครับให้ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงินการทองในลักษณะต่างๆนะครับการซื้อมาขายไปการเก็งกำไรนะการเอาหลักทรัพย์นะครับให้เช่าให้ขายให้ซื้อได้หมดนะครับอันนี้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับนะแต่จะเป็นช่วงไหนที่ให้คุณเดี๋ยวเรามาดูกันนะดาวพระพุธนะครับที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเราจะเสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับเป็นฤกษ์สะดวกสบายนะ แล้วก็วันที่แปดนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราจะเสวยฤกษ์สมโนแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดี นะครับทำอะไรยังไงตรงมาตรงไปดีที่สุดนะครับฤกษ์นี้นะครับดาวเริ่มเดิมถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับเราจะเรียกว่าพักองศาในวิชาโหรนะส่งผลให้นะครับเรื่องของการเจรจาเอกสารสัญญาอาจจะมีการล่าช้านิดหนึ่งก็อย่าหัวเสียนะครับเป็นอิทธิพลของดวงดาวเท่านั้นจุดที่ให้คุณจุดที่ปังเรื่องเงินนะครับเรื่องหลักทรัพย์อะไรต่างๆหกถึงเจ็ดนะครับเป็นนาทีทองนะครับคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของการเงินเรื่องของหลักทรัพย์อย่างดีเยี่ยมจุดที่ต้องระมัดระวังไม่ควรจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเลยนะครับนะก็คือในช่วงวันที่สิบสี่ จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเราจะเข้าณวางพิษช่วงนั้นนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับมีเกณฑ์ที่จะนะครับเสียเงินเสียทองได้ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับ สหชะก็แปลว่าความสนิทชิดเชื้อสังคมนะครับออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆการเข้าสังคมนะครับการติดต่อนะครับหนึ่งถึงสิบห้าดีครับนะการติดต่อถึงตัวอ่าได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับจะติดต่อจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรมันจะราบรื่นนิดนึงนะเพราะดาวพระอาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคโชคของราชานะครับนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับก็คือจะมีคนแวะเวียนเข้ามาหานะครับถ้าเป็นลักษณะของเพื่อนฝูงบางทีไม่ได้เจอกันนานก็อาจจะแวะเวียนเข้ามาหานะครับแต่เป็นช่วงที่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นนะครับมีคน เขาเชื่อฝีมือเรานะครับก็เป็นช่วงนี้เป็นผู้นำในลักษณะต่างๆจะทำอะไรยังไงเนี่ยถือว่าดีนะครับนะเอาละตอนที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับหนึ่งถึงห้าเนี่ยเสวยเทวีฤกษ์นะครับก็จะเป็นฤกษ์นางพญานะครับฤกษ์สะดวกสบายนะครับทำอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะได้อะไรมาแบบว่าออกกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนิดนึงนะเหมือนอารมณ์เหมือนชายจีบหญิงหญิงจีบชายอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะแล้วก็วันที่หกนะครับจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเป็นฤกษ์ตัดสินใจละจะทำอะไรยังไงต้องตัดสินใจให้ดีนะเพราะเราเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่ห้าเนาะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นเข้านวังปูเอกเลยนะถือว่าให้คุณนวังปูเอกคือนวังคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับมีแต่ได้นะครับโอกาสเสียมีน้อยนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเลยจะเป็นในช่วงของวันที่เก้านะครับจนถึงวันที่สิบสองนะครับเราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นอาจจะนะครับอาจจะเคืองหรือขัดข้องใจนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับเพื่อนฝูงสังคมนิดหน่อยนะครับให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการยกย้ายราศีไปในราศีกรกฎนะครับเราจะเรียกว่าสหชะไปกระดุมพระนะครับช่วงนี้นะครับได้รับผลประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับจะซื้อจะขายหรือจะทำอะไรยังไงได้หมดนะครับเพราะคำว่าสหชะเนี่ยนะครับแปลว่าสังคมกระดุมพระแปลว่าเงินสหชะอยู่ในเรือนของการเงินก็แสดงว่าสังคมเอาเงินมาให้เรานะครับยิ่งถ้าเราเป็นสายค้าขายออนไลน์ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะครับได้รับผลดีเลยช่วงนี้นะครับแล้วเป็นช่วงที่มีการติดต่อนะครับประชาสัมพันธ์การเข้าหาการโปรโมตตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นในผลในเชิงบวกมากกว่าอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรก็ไวหน่อยทำอะไรให้มันไวนิดนึงนะครับนะเพราะคำว่ามหาจักรแปลว่าว่องไวแปลว่ายิ่งใหญ่นะดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับก็จะยกย้ายไปในวันที่สิบหกไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีนะสิบหกถึงสิบเก้าเนี่ยเราเข้าเพชรจะคาดเลิกเลยนะครับก็เป็นเลิกตัดสินใจตัดสินใจดีก็เฮงนะครับตัดสินใจไม่ดีก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะครับนะแล้วก็จุดที่นะครับให้คุณอีกนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะเราเข้าราชาฤกษ์เลยนะครับช่วงนั้นจะทำอะไรสะดวกสบายนะครับและยิ่งดีเข้าไปใหญ่จะเป็นในช่วงของวันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะครับเข้าราชาฤกษ์ณวางปู่เอกด้วยนะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่ออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าถือว่าปังอยู่นะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าการพัฒนาตนที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจศัตรูก็ได้นะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าภพราภผลที่เรียกว่าราภะที่แปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีต่างๆอ่าอย่างนี้ละกันเนาะแน่นอนครับหนึ่งถึงสิบสองนี่ดีงามนะครับดาวเจ้าเรือนลาภผลเป็นเกษตราธิบดีนะจะทำอะไรยังไงถือว่าโอเคถือว่าดีเยี่ยมนะครับช่วงนี้ก็มีการริเริ่ม นะครับที่จะหารายได้เสริมในลักษณะต่างๆนะแล้วก็เป็นช่วงที่เรามีโอกาสมากมายเข้ามาอันนี้ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรอีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญคุณมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจรการกินีคือจุดเสื่อม จุดวิบัติจุดเสียหายสิ่งไม่ดีทั้งปวงเราเรียกว่าการกินีเนาะถ้าเป็นการกินีคำว่าอริไปอยู่ในเรือนของลาภผลก็แสดงว่ามีอุปสรรคในเรื่องของลาภผลอะไรที่เคยนัดหมายไว้อะไรที่เคยคิดว่ามันน่าจะได้มันก็อาจจะไม่ได้แล้วทีนี้นะครับของที่เคยได้ประจำก็อาจจะไม่ได้แล้วอาจจะมีเหตุให้แห้วได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังบางคนมีที่ให้เขาเช่ามีหน้าร้านให้เขาเช่า นะอาจจะหมดสัญญาก็ได้ช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็นช่วงแบบเอ๊ะยังไงดีจะให้เช่าต่อหรือไม่ให้เช่าต่ออะไรประมาณนี้ก็แนะนำให้เช่าต่อแล้วก็อาจจะลดราคาให้เขาสักหน่อยดีกว่าเพราะเดี๋ยวดาวอังคารก็จะย้ายแล้วนะเดี๋ยวมันจะอดยาวนะครับเวลาเป็นการกินีเนี่ยบางทีแปลว่า แปลว่าต้องยอมอ่ะ นะครับบางทีอาจจะยอมเสียเปรียบสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีที่ถือว่าปังมากนะครับดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีเมษนะครับหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเสวยฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่เนาะคนที่จะเป็นเศรษฐีใหญ่ก็เป็นเรื่องของนั่นแหละการเจรจาการติดต่อผลประโยชน์ลงตัวก็เป็นเศรษฐีได้นะครับนะแล้วก็วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยเสวยโจโรฤกษ์อันนี้เป็นฤกษ์วางแผนแล้วนะเขาเรียกวางแผนปิดประตูเสียหายทุกอย่างคุณถึงจะสำเร็จได้นะครับแล้วจุดที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดนะเราจะเข้าณวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าโดดเด่นมากเกี่ยวเรื่องของราบผลต่างๆก็ยินดีด้วยหลังจากนั้นนะครับหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับนะดาวเจ้าเรือนลาภผลของเราก็ตกภพวินาศไปซะเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีหนึ่งสามนาที ลาภวินาศ อันเนี้ย แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ ของที่เราเคยได้เราก็ไม่ได้อะไรที่เราคิดว่ามันได้แน่ๆได้ชัวร์ๆก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับถ้าจะทำธุรกิจธุรกรรมหรือจะทำอะไรยังไงนะมีการวางมัดจำไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับขอเรียกว่าดีกว่า ลมลมเปล่าอ่ะเขาเรียกว่าไงนะปากเปล่าเออนะดีกว่าลาภวินาศนะครับนะก็จะได้มากได้น้อยก็ขอให้มันได้สักหน่อยเถอะนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะก็แล้วใครมาเบียดเบียนเราในลักษณะต่างๆนะครับก็พิจารณาให้ดีนะครับว่าจะให้ให้เขาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆไหมนะแต่ก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะเวลาดาวลาภผลตกวินาศเนี่ยมันมักที่จะเสียหายมากกว่า ดีนะครับและถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีดาวพระอังคารเป็นการกินีจรนะครับดาวเจ้าเรือนอริตกวินาศแสดงว่าศัตรูทำให้เกิดภัยพิบัติศัตรูทำให้เราเสียหายนะครับถูกคนนะครับไม่หวังดีนะถูกคนคิดไม่ซื่อนะครับในกรณีที่เป็นการกินีนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีเขาบอกว่า อริไปอยู่ในเรือนวินาศศัตรูหมดไปศัตรูสิ้นไปไม่มีศัตรูอันนี้มันต้องแยกกันให้ออกนะนะครับมันจะสับสนนิดนึงนะเพราะว่าไอ้คำว่าการกินีมันเป็นแบบเชื้อไฟไง นะมันทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้เราแบบว่าโอ้โห ปวดหัวกันเลยทีเดียวนะมันจะออกแนวแนวประมาณนี้นะ ดาวพระอังคารนะครับที่นะครับอยู่ในราศีพฤษภนะครับก็ย้ายไปในวันที่สิบสามถึงสิ้นเดือนเนาะบอกไปแล้วเนาะตีหนึ่งสามนาทีสิบสามถึงยี่สิบหกเนี่ยเป็นฤกษ์โจโรนะอันนี้วางแผนนิดนึงจะทำอะไรยังไงต้องรอบคอบนะครับปิดประตูเสียหายถึงจะรอดพ้นนะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับภูมิปาโรแห่งฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์แห่งความ มั่นคงเนาะ นะครับก็อะไรที่มันมั่นคงมันก็จะเริ่มไม่มั่นคงแล้วนะครับอันนี้ก็ให้เรามาระวังไว้หน่อยนะเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะ เราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะฮะเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่านะครับตั้งแต่สามสิบเมษาเนี่ยนะทำงานเป็นเบื้องหลังจะดีที่สุดนะครับเพราะคำว่ากัมมะไปอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยมันแปลว่าทำงานในสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ ขนส่งอะไรพวกนี้นะครับหรืองานที่มันวินาศวินาศอะไรประมาณนี้อันนี้ทำได้ดีนะแต่หลักๆแล้วเวลากัมมะวินาศส่วนใหญ่มักที่จะทำงานแบบเบื้องหลัง นะครับคอย support ไม่ออกหน้าออกตาเพราะถ้าออกหน้าออกตามันมักที่จะมีคนอิจฉาริษยานะครับจะให้ผลเสียมากกว่า นะเพื่อความปลอดภัยเราก็นะครับสนับสนุนคนอื่นเขาให้นะครับเจริญก้าวหน้าแล้วเราเอาผลประโยชน์นะครับคุณเอาชื่อเสียงไปแต่เอาเงินมาอะไรประมาณนี้นะออกเป็นในลักษณะแบบว่าเป็นเบื้องหลังให้เขาจะให้คุณมากกว่านะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนปัตตนินะครับปัตตนิไปวินาศนะครับนี่เลยแปลว่า คู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะทำความลำบากอึดอัดใจทำความเสียหายในลักษณะต่างๆก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยนะครับบางคนเนี่ย ดาวคู่เนี่ยดวงกำเนิดเนี่ยไม่ได้เสีย นะพอไม่ได้เสียปุ๊บก็เวลาเข้าวินาศแปลว่าอยู่ห่างกันก็ได้เขาอาจจะไปดูงานต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ได้ นะครับหรือแฟนทำงานเป็นลักษณะแบบ support ช่วยเหลือคนอื่นในลักษณะต่างๆและได้ผลประโยชน์อย่างนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมคุณดาวคู่ก็ไม่ดีอยู่แล้วนะแล้วมาดาวจรอย่างนี้เนี่ยอันนี้แหละครับงานงอกแล้วนะครับมีเกณฑ์ที่คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาอาจจะสร้างความอึดอัดให้นะครับมีเกณฑ์ที่จะมีในลักษณะของมือที่สามโรคสองใบสามใบนะครับ นะถูกล่อหลอกหลอกลวงนะครับจากคู่สัญญาในลักษณะต่างๆอันนี้นะครับอาจจะยุ่งได้นะครับแล้วเดือนนี้ไปสัมพันธ์กับดาวนะครับอังคารด้วยที่มาจากเจ้าเรือนอริคู่อาจจะสร้างหนี้สร้างสินและทำให้เราเสียหายก็ได้ นะหรือคู่มาเอาราบผลเราไปก็ได้นะครับก็เรื่องความรักผมมองว่านะครับเอ่อนิ่งๆไว้ก่อนดีกว่าแต่สำหรับคู่ที่อยู่ห่างไกลกันหรือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะเป็นการแก้เคล็ดไปโดยตัวแต่ถ้าเกิดว่า นะครับเนื่องจากอยู่หนึ่งปีนะถ้าเกิดว่าท่านใดมีความรู้สึกว่าเฮ้ยความรักเรารู้สึกมันตึงๆทะเลาะกันทุกวันแยกห้องกันเลยนะ อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละอย่าแยกห้องนอน นะครับแล้วก็แต่ถ้ามันมีแค่ห้องเดียวอยู่คอนโดห้องเดียวเนี่ยอีกคนนอนนอนข้างบนอีกคนนอนข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะ นะหรือแบบเอาละอยากนอนเตียงทั้งคู่เลยเอาหมอนกั้นเลยปึ้งแล้วก็ไปหาเบี้ยแก้มาไว้บนหัวเตียงสักหนึ่งอันมันจะช่วยลดทอนนะครับในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาทำให้เราเสียหายเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก นะครับได้เหมือนกันนะครับก็ให้เรามาระวังไว้หน่อยนะดาวพฤหัสบดีนะครับที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนี้เข้าฤกษ์ดีทั้งเดือนเลยภูมิปโรฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเท่านั้นนะครับนะคู่ครองคู่สัญญาจะออกฤทธิ์ออกเดชก็ช่วงนี้แหละหนึ่งถึงแปดระมัดระวังไว้นะครับเพราะเข้านวางพิษนะครับระมัดระวังไว้หน่อยนะจุดที่ให้คุณนะครับสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆจะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบสี่นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยจะเข้านวางปุเอกนั่นเองนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวาร ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศนะที่แปลว่าความเสียหายนะครับเอาละปุตตะ ปุตตะมาทับลัคนานี่เลยในราศีเมถุนเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปด นะช่วงนี้ก็จะเป็นที่รักใคร่ของบุตรหลานลูกหลานนะครับมี ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็มีลูกหลานโทรหาถามไถ่สารสุขสุขดิบนะถ้าเป็นหัวหน้างานช่วงนี้ลูกน้องก็นะครับเข้ามาหาบ่อยหน่อยเออช่วงนี้อาจจะมีเรื่องนู่นนี่นั่นกันอ่าก็ไม่มีปัญหาอะไรมันเป็นเรื่องของความสนิทสนมแต่ถ้าเป็นเรื่องของไอเดียจินตนาการถือว่าเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียจินตนาการได้ดีนะมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดริเริ่มนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าบังเอิญเสียเหลือเกินนะคุณมี ดาวพระศุกร์เป็นการกินีจรขึ้นมาแล้วก็นะครับเขาเรียกว่าดาววินาศมาทับรักนะ ก็วินาศทับรักแล้วเชื่อมโยงคำว่าปุตตะนะครับก็คือจะเสียหายเกี่ยวเรื่องของมือที่สองมือที่สามนะครับนะหรือความรักมากกว่าหนึ่งนะเพราะคำว่าปุตตะแปลว่ารักครั้งใหม่ นะครับหรืออนุ ภรรยา นะแล้วเป็นการกินีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องนี่แหละนะครับชู้สาวมีปัญหาเรื่องอะไรประมาณนี้ระมัดระวังหน่อย นะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่ง ดีซะด้วยเดี๋ยวได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ซะด้วยเนี่ยเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์มันจะเข้ามาเยอะไงนะก็คือต้องแบบนะสะกดใจหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิด เราเป็นโสดนี่รู้สึกว่าจะเข้ามาเยอะเลยนะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยนะมันจะมีความรู้สึกมันเนื้อหอมอ่ะมันจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาใครอะไรประมาณนี้นะแต่ที่เข้ามาถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีคบได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าสัมพันธ์การกินีก็มักที่จะมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในราศีเมถุนหนึ่งถึงแปดเนี่ยเป็นฤกษ์ตัดสินใจเห็นไหมฤกษ์เพชฌฆาตเห็นไหมก็ตัดสินใจดีก็ นะก็ก็ดีตัดสินใจไม่ดีก็ก็ยุ่งนะและจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้านะนะครับนะก็จะเข้าระวังพิษไอ้ช่วงนี้ค่อนข้างจะเครียดนิดๆหน่อยๆนะก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะเอาละ หลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับนะเอาละดาวเจ้าเรือนปุตตะนะปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้อง อันนี้สุดยอดนะปุตตะไปอยู่ในเรื่องของกระดุมพระนะครับ นะเดี๋ยวเราใส่ยศให้ดาวพระศุกร์หน่อย ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นธาตุน้ำ ไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำมันก็อุดมสมบูรณ์นะนะราศีกรกฎเนี่ยเป็นเรือนธาตุน้ำก็เท่ากับว่าเอาละ ดาวเจ้าเรือนปุตตะนี่เอ็มเอ็มเต็มสุขแล้วอยู่ในเรือนการเงินแล้วยังไม่เชื่อมโยงกับดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นคู่สมพลมาจากเจ้าเรือนสหชาติคือการติดต่อเอาละได้เป็นหนึ่งดอกแล้ว แล้วยังไม่เชื่อมโยงกับดาวพระพุธที่เป็นตัวเราด้วยนะและเป็นคู่ธาตุด้วยกันด้วยนะและอยู่ในเรือนธาตุน้ำเป็นอสีติธาตุด้วยนะโอ้โหตำแหน่งอื้อเลยนะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนเป็นคนที่มีไอเดียจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์มีการริเริ่มคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะทำอะไรยังไงช่วงนี้มันสมองโลดเล่น ชนิดที่แบบปังปุริเยเปปุริยังเลยนะอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยกันเลยนะครับนะก็ จะลงทุนจะเสี่ยงโชคนะครับจะ เอ่อเก็งกำไรนะครับนะไม่ว่าจะสถาบันเอ่อสลากกินแบ่งหรือจะเป็นหุ้นหรือจะเป็นอะไรนะแต่หุ้นนี่เอ่อช่วงนี้เริ่มขึ้นแล้วนะ นะหุ้นไทยนะเริ่มขึ้นแล้วหลังจากที่โดน force sell กันระงมเลยนะเริ่มแล้วนะถ้าเกิดว่าเป็น เซ็ตเป็นขาขึ้นนี่ชาวราศีเมถุนนี่เล่นได้เลยนะ มีโอกาส แบบตาเหี่ยวอ่ะจับตัวไหนจับหุ้นตัวไหนมันมีโอกาสที่จะเข้าตานะครับนะแต่เพราะว่าดาวมันมันมันเด่นดาวมันสวยนะครับมันมีโอกาสที่จะได้กำไรอยู่ก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่าปังปุริเยไปปุริยังนะครับนะย้ายไปนะครับในวันที่นะครับ เก้านะครับ ย้ายไปในวันที่เก้าถึงสิ้นเดือนนะเวลาหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเนาะเก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็เฮง นะครับตัดสินใจไม่ดีก็สามารถยุ่งได้เหมือนกันนะครับสิบสองถึงยี่สิบเอ็ดนี่ดีหน่อยเข้าราชาฤกษ์นะครับจะเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับนะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ยิ่งใหญ่นะครับหรือหัวหน้างานนั่นแหละนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดเสวยสมโนฤกษ์ทำอะไรยังไงต้องตรงมาตรงไปนะครับเพราะฤกษ์นี้เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะก็จะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบแปดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเข้าณวังพิษ อันนี้ระมัดระวังหน่อยนะถ้าจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรประมาณนี้นะการติดต่อคาดเคลื่อนหรืออะไรเนี้ยก็ช่วงนี้แหละเข้าณวังพิษระมัดระวังหน่อยนะครับนะต่อไป นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากดาว ในราศีพฤษภเนาะ เราเรียกว่าภพวินาศเนาะวินาศกระดุมพระก็รักษาทรัพย์ไม่อยู่นะเงินเงินทองทองก็ต้องมีการ ตั้งงบไว้หน่อย นะครับตั้งงบไว้นิดนึงจะทำอะไรยังไงตั้งงบไว้นิดแล้วช่วงนี้ช่วงบอลด้วยนะบอลยูโรด้วยเนี่ยนะนะครับถ้าจะลงทุนเสี่ยงโชคอะไรก็ถ้าดาวศุกร์เป็นการการกินีก็อย่าเล่นเลยนะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียหายนะเพราะว่าวินาศมาอยู่เรือนการเงินน่ะนะแล้วมันเชื่อมโยงคำว่าปุตตะแปลว่าเสี่ยงโชคลงทุนด้วยนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้ยุ่งหน่อยระมัดระวังนิดนึงนะครับนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีมังกร เราจะเรียกว่าภพนะครับมรณะนะโอ้โหได้ยินชื่อแล้วก็ขนลุกแล้วมรณะมรณะแปลว่าสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่กังวลนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงนะครับความโศกโศกใจย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะ มรณะไปอยู่ในเรือนของในราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่ามรณะสุภาแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับจะช่วยเหลือใครหรืออะไรยังไงดูให้ดีถ้าช่วยแล้วตัวเองลำบากเดือดร้อนอันนี้ถือว่าทำร้ายตัวเองนะแต่การช่วยเหลือคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเรา พิจารณาแล้วก็แล้วแต่นะนะถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ช่วยแล้วก็ได้ได้ได้คุณอยู่นะแต่ถ้าเป็นการกินีคือช่วยช่วยไปนี่ก็คือไม่มีประโยชน์อ่ะมันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นหน้าที่อ่ะเอ่อทำให้ก็เสมอตัวไม่ทำก็คือเละอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนะถ้าดาวพระเสาร์เป็นการกินีนะครับตอนที่อยู่ในราศีกุมเนี่ยก็มักที่จะถูกคนซุบซิบนินทา ว่าร้ายไม่หวังดีตัดเก้าอี้อยู่เป็นประจำแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่เป็นไรเทียบเท่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรเพราะเมื่อก่อนดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนทั้งมังกรและกุมไงพอช่วงหลังเนี่ยให้พระราหูยืมนะให้เป็นบ้านเช่าไปให้เพื่อนไปนะครับแต่สามสิบปีกับบ้านตัวเองสักครั้งหนึ่งนี่แหมยังไงมันก็ต้องให้คุณนั่นแหละนะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีถือว่าเป็นคนที่ทำงานละเอียดทำงานดีคิดรอบคอบครับประมาณนี้นะดาวพระเสาร์ในช่วงของเดือนนี้ดีนะครับเข้านวางปลูกเอกทั้งเดือนเลยถึงแม้จะมีการพักองศาหรือเดินถอยหลังแต่เดินถอยหลังแล้วเข้านวางปลูกเอกก็ถือว่าให้คุณนะครับจะทำอะไรยังไงช่วงนี้นะครับก็ถือว่าให้คุณอยู่นะครับเกี่ยวเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ถือว่าโดดเด่นอยู่พอสมควรถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีถือว่าดีอยู่นะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพระราหูนะฮะพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนความสำเร็จความชำนาญการพิเศษของตัวเราเองความเก่งต่างๆเนี่ยแหละไปอยู่ในเรือนไหนก็ไปอยู่ในเรือนของราศีมีนเราเรียกว่าสุภะเป็นกัมมะนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยเรื่องงานยังเก่งทำงานดีทำงานรอบคอบแล้วมีความพลิกแพลงในการทำงานและเป็นช่วงที่ชอบที่จะพัฒนานะครับมีความท้าทายกับตัวเองนะครับมีความทะเยอทะยานเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวไม่เหมือนคนอื่นนะเวลาลุ่มหลงหรือคลั่งไคล้อะไรแล้วเนี่ยจะทำออกมาได้ดีนะครับก็เหมือนกับพวกนักวิทยาศาสตร์คิดนู่นคิดนี่อะไรประมาณนี้นะหรือเป็นนักพัฒนาอันนี้ถือว่าดีถ้ามุมดีนะนะครับนะถือว่าให้คุณเลยเกี่ยวเรื่องงานนี่ปังเลยถือว่าดีเลยนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันก็ระวังเรื่องความหลงผิดนิดนึง <laughs> นะแล้วก็พยายามอย่าใช้ชีวิตนะครับประมาทเลินเล่อนะครับนะเวลาใครมายืมเงินยืมทองก็ต้องคิดให้ดีเพราะว่าเราถ้าเป็นกาลกินีแปลว่าสุภากรรมะ นะสุภาก็แปลว่าช่วยเหลือกรรมะก็แปลวิถีชีวิตแต่เป็นกาลกินีก็คือ ทำคุณคุณไม่ขึ้นนั่นแหละประมาณนั้นนะอ่ะนะพระราหูนะครับก็เข้านวางดีตลอดเลยนะครับนะทั้งเดือนเลยเขาเรียกว่าเข้านวางปูเอกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนวางปูเอกคือนวางคุมโทษคุมภัยนะครับทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับมันก็จะคุมโทษคุมภัยนะก็จะโดนอะไรไม่ค่อยเยอะอันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีนะนะครับเอาละต่อไปดาวสุดท้ายดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตนะอยู่ในเรือนของภพมรณะอันนี้ไม่ดีนะ นะครับก็ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าถ้าอยู่ในภพดีเรือนดีเขาจะเสริมให้ดีแต่ถ้าเกิดอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศจะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะครับให้ชาวราศีเมถุนนะครับสวดคาถานะครับอิติปิโส นะครับเท่าอายุ นะก็จะรอดพ้นได้นะครับเพราะกรรมมันจะโดนเบาหน่อยนะแล้วก็ขออโหสิกรรมแผ่เมตตานะครับบ่อยๆนะครับสเพสตาบ่อยๆนะครับก็ เรื่องยุ่งๆก็จะไม่เกิดขึ้นหนี้สินก็จะน้อยลงทุกข์ต่างๆก็จะน้อยลงนะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่สวดไม่อะไรเนี่ยถ้าเป็นกาลกินีด้วยจะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำนะสิ่งที่ คิดและทำให้เราทุกข์สิ่งที่คิดและทำให้เราเจ็บใจเนี่ยมันจะคิดอยู่นั่นแหละนะก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าดาวพระเกตนะครับไปกระทุ้งนะครับทำให้เราคิดมากนะครับยิ่งถ้าเกิดคนไหนเคยเเสียรู้เสียเหลี่ยมหรือเคยถูกคน หลอกลวงหรืออะไรประมาณนี้โอ้โหจะคิดแล้วคิดอีกคิดซ้ำคิดคิดอยู่นั่นแหละนะไม่ได้แปลกอะไรนะเพราะเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับเดี๋ยวดาวย้ายเดี๋ยวก็ก็สามารถปล่อยวางได้นะครับแต่ก่อนที่ดาวย้ายก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับ นั่งสมาธิรักษาศีลอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะ ด้วยช่องทาง Super Thanks นะครับก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งผมเกตุแก้วฮินดูทรอตนะครับสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ